ประกันรายได้ยางพารา หกสิบห้าทับหกสิบหก อัปเดตวันเงินเข้า ตรวจสอบสถานะเช็คที่นี่ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารความคืบหน้า โครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ หกสิบห้าทับหกสิบหก มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ อัปเดตโครงการประกันรายได้ยางพารา ภายหลังการยางแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรมาแล้วสามระยะ ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วงเงินรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองจุดแปดแปด ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และผลกระทบในการดำเนินชีวิตของเกษตรกรได้ ล่าสุดประกันรายได้ยางพารา หกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่สี่ วงเงินกว่า เจ็ดจุดหก พันล้านบาท จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย และนอกจากนั้นยังอนุมัติโครงการสนับสนุนสินเชื่อ เป็นทุนหมุนเวียนผู้ประกอบกิจการไม้ยาง ระยะที่สองด้วย ประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่เริ่มจ่ายเมื่อไหร่ นายณกรณ์ ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.เปิดเผยว่า โครงการนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง ในช่วงที่ราคายางผันผวน ซึ่งรัฐบาลมีความห่วงใยและให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเกษตรกร จึงมอบหมายให้กระทรวงเกษตร โดยกยท.ดำเนินโครงการประกันรายได้มาแล้วสามระยะ ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วงเงินรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองจุดแปดแปด ล้านบาท บรรเทาความเดือดร้อนและผลกระทบในการดำเนินชีวิตของเกษตรกร ทั้งนี้เมื่อเรื่องผ่านที่ประชุมกนย.แล้ว คาดว่าจะเสนอเรื่องเข้าครม.ได้ในสัปดาห์ถัดไป หลังจากนั้นจะเคาะประกันรายได้ยางพาราทีเดียวสองงวด โดยจะจ่ายย้อนหลังของเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ระยะเวลาประกันรายได้ สอง เดือน ตุลาคมและพฤศจิกายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า หลักเกณฑ์และเงื่อนไขประกันรายได้ยางพารา หกสิบห้าทับหกสิบหก หนึ่ง เป็นสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้ว รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ สอง ราคายางที่ประกันรายได้มีดังนี้ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม สาม แบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละหกสิบและคนกรีดร้อยละสี่สิบของเงินค่าประกันรายได้ ทั้งนี้คาดว่าโครงการประกันรายได้เฟสสี่จะเริ่มจ่ายเงินถึงมีเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ยื่นคำขอขึ้นทะเบียน ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่สามารถจ่ายได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ ล่าสุดการยางแห่งประเทศไทยและธกส ได้หารือความคืบโครงการโดยคาดว่า จะสามารถจ่ายเงินประกันถึงมือเกษตรกรชาวสวนยางได้ทันทีเมื่อผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการธกส ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ